เอาเริ่มจากตรงนี้นะ
ดอกไม้ด้วย
ไม้อันนี้นะดาบไม้ครับ
ดอกไม้
อันนี้ใช้ไม้งิ้วนะ
อันนี้เอา
จากไม้ต้นงิ้วนะ
ดอกไม้ เอาดอกไม้มาจากไหนอะ กดรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดกระดิ่ง
เพื่อ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แบบความน้อยแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว
เอ๊ะเสร็จจริงหรือเปล่านะ ไหนดูซิว้าวอปิดตา แม่มีของเซอร์ไพรส์แล้วให้แฟนรีวิวให้ด้วย ปิดตา หลับตาด้วย ปิดตา จึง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  ลืมตา ว้าว เฮ้ย
เอาออกไม่ได้
ดึงได้
อะ ไปไหน
เฮ้ย ไหน
เอาออกไม่ได้
นี่ไง นี่ไง
เอาออกยากอะ
เฮ้ย จึงโอ
มันเอาออกยาก
้ ไม่ยาก นี่ไง
เอาอ่อนสิ
อะดึงถ้ามีพลังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยชักใหม่ชักใหม่
เอาไว้แค่นี้ก็ได้
เอาชักใหม่สิ โอ้ย โอ
เจ๋งดี้นะ
อันนี้ของใครอันนี้ของน้องอันปัน
ก็รับดีนะ
รีวิวนี่แม่ทำจากอะไรเอามาดูสิแม่จะบอกวิธีเอามาดูสิดาบนี้ทำยังไงนะ
ใช้ได้
นี่ดาบนี้ด้ามเอาเริ่มจากตรงนี้นะ
ดอกไม้ด้วย
ไม้อันนี้นะดาบไม้ครับ
ดอกไม้
อันนี้ใช้ไม้งิ้วนะ
อันนี้เอา
จากไม้ต้นงิ้วนะ
ดอกไม้ เอาดอกไม้มาจากไหนอะ
ตาดมอันนี้ตัดมาหามาให้แล้วแม่ก็มาแต่งนะแต่งใส่ด้ามตรงนี้ด้ามตรงนี้
อันนี้มันมีดเลย
ครับ นี่ด้ามตรงนี้
อันนี้อันนั้นมันจริง
แม่เจาะรูแล้วก็ทำเป็น
ไม่ใช่อันนั้นมันจริงอ่ะ
แล้วอันนี้แม่ก็ใช้เต็ป ดำพันสายไฟพันตรงนี้นะคะส่วนปอกดาบโอ้ปอกใส่ดาบ
เย็บ บอกดาบดีกว่า
ปอกดาบแม่ทำมันยังไงนะนี่ค่ะเฉลยท่อ PVC แม่เอาโลนไฟ
ติง
ให้มันร้อนๆแล้วก็ทุบๆกดให้มันแบนๆแล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็พันรอบด้วยเต็ปพันสายไฟเหมือนเดิม
ติง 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 ตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วเวลาเก็บดาบเดี๋ยวบาดดันมันจะบาดมือเก็บ
หาหน่อย
ส่วนอันนี้เป็นดาบของน้องอันปัน ยายทำมาให้แล้วแม่ก็แต่งโดยเอานี่ ยายตัดไม้มาให้แม่ก็เหลาแต่งนิดหน่อยนะแล้วก็เอาอันนี้ใส่ให้ เอาโฟมนะตัดเป็นรูปดอกไม้เสียบใส่ให้น้องอันปัน
ไม่บาดมือเร็ว
น้องอันปันเล่นอันนี้ค่ะลูกขาอันไปเล่นกับพี่แปมไหมคะ นี่ชอบไหมครับ เหมือนไหม
ทำไมของน้องไม่เหมือนของแม่
เอาของน้องเป็นของผู้หญิงไงลูกน้องเป็นคานาโอะแอมแปร์เป็นทันจิโร่ใช่ไหมครับ
ทำไมมันไม่ดึงออกตรงนี้เลย
อ่ะยื่นดึงนิดนึง โอ้น้องด้วยโอ้ดาบน้องโอ้โห นี่น้องจะฟันต่อแล้ว
ดู
ครับ โอ้โห เอาฟันเอาฟันกับพี่แปรค่ะ เอาสู้กับพี่แปรเลยค่ะ ว้า เบาๆนะอย่าให้โดน ว้า โดนฟัน อันปันโดนฟันแล้ว โอ้ย โอ้ เสียงเป็นไร อันปันสู้คานาโอะสู้ทันจิ เป็นยังไงครับ ชอบไหมครับดาบนิคิรินใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เหมือนดาบนิคิรินของจริงเลยครับ
เหมือนของจริงเลย
ถ้าใครชอบดาบนิคิริน กดรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แบร์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย